สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมดีที่พ่อทำนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าคนที่เกิดในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ ต่างต้องเคยได้เห็นภาพพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามาบ้างแล้วนะครับ แต่เชื่อว่าน้อยคนนะครับที่จะเคยเห็นภาพภาพนี้นะฮะ เป็นภาพที่พระองค์ท่านนั้นกำลังทรงตรัสและก็ให้คำสั่งสอนแก่นักเรียนกลุ่มหนึ่งด้วยกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นท่านพูดอะไรหรือท่านตรัสอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ นี่เป็นที่มาของแขกรับเชิญของเราในวันนี้แหละครับ
เคยมาหรือเปล่า นี่
เคยเพคะ
ก็นี่ เวลาฟัง เราไม่เคยมา ท่วมเมื่อไหร่
ในช่วงเดือนตุลาเพคะ
ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
จริงๆหลายปีมันท่วมแล้วคนก็นึกว่า ทำไมจะท่วม
กว่า สิบเอ็ด ปีมาแล้วนะครับ ที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้มีโอกาสได้รับคำโอวาทหรือว่าได้รับคำสั่งสอนจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ เขาจะมาเล่าให้เราฟังถึงบรรยากาศในวันนั้นยังไง ติดตามชมได้ในเบรกหน้าครับ
ข้าราชบริพารเขาจะมีกระเป๋าแล้วปักอักษรย่อฝอลอพระองค์ท่านทรงตรัสว่าฝอลอเนี่ยไม่ใช่ฝนหลวงนะ จริงๆแล้วคือฝูงลิง แล้วก็ทรงชี้หัดไปตรงข้าราชบริพาร
ร่วมทำความดีโดย ร้านนายอิน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ไปด้วยกันไปได้ไกล
และนี่ก็คือคุณแพรสุคนทิพย์สุขศรีเจ้าหน้าที่ด้านการบริหารทั่วไปของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สุภาพสตรีคนนี้ครับทำงานที่นี่มาเป็นเวลา สอง ปีเองครับ แต่หากย้อนกลับไปเมื่อกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ เธอคือหนึ่งในผู้โชคดีที่นักเรียนไทยทั้งประเทศต่างอิจฉา เพราะเธอนั้นมีโอกาสได้รับการสอนหนังสือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ
ถือว่าเป็นคลองส่งน้ำมันก็ส่งน้ำ มันไม่ไม่ระบายออก ก็เลยต้องเจาะถนนมัน สร้างใครสร้าง
กรมโยธาธิการเพคะ
กรมโยธาเพคะ
กรมโยธาตามปกติถนนใหญ่นี้ควรจะเป็นกรมท่า
เพคะ
คุณแพงจำภาพนี้ได้อยู่ไหมครับ
จำได้ค่ะ
ถ้าให้ผมเดานี่คือคุณแพรคือคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ไว้ข้างหน้าผมเถิกๆ <chuckles>
มัน กี่ปีมาแล้วครับ
ก็โอ๊ยหลายปีแล้วตอนนั้นอยู่ชั้นมสามเองค่ะปีสี่สี่อะค่ะ
ที่โรงเรียนวังไกลกังวล
ใช่ค่ะ
อืมผมอยากถามความรู้สึกก่อนว่าตอนที่เขามาบอกว่าเราได้รับเลือกให้ไปเป็นตัวแทนอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงนะตอนนั้น
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยจะไปซื้อชุดใหม่ก็ไม่ทันแล้ว
ตื่นเต้น
เราก็คือเตรียมตัวของเราด้วยส่วนหนึ่งค่ะตื่นเต้นมาก
เราตื่นเต้น พระองค์ท่านเสด็จมาเกรงไหมฮะตอนแรก
ค่ะ พระองค์ท่านทรงรู้ว่านักเรียนคงอาจจะแบบเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระองค์ก็ทรงสอดแทรกพระอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลา
เช่น
อย่างตอนฝนหลวงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ท่านเป็นคนอารมณ์ขันเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมือนแบบให้เราแบบไม่เกร็งไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนตอนฝนหลวงอะค่ะเหมือนแบบข้าราชบริพารเขาจะมีกระเป๋าตรงเนี้ยค่ะแล้วปักอักษรย่อฝล
อืม ครับ ฝร
ฝลก็คือฝนหลวงใช่ไหมเราก็ตอบไปว่าฝนหลวงเพคะอะไรอย่างเงี้ยแต่พระองค์ท่านทรงตรัสว่าฝลเนี่ยไม่ใช่ฝนหลวงนะจริงๆแล้วคือฝูงลิงแล้วก็ทรงชี้หัตถ์ไปตรงข้าราชบริพารเราก็เป็นเด็กเราก็อยากหัวเราะด้วยเหมือนกันตอนนั้นก็เราก็แอบหลุดหัวเราะมาเหมือนกัน
ฝนหลวงเออ <laughs> เออ เออ แสดงว่าด้วยด้วยความที่ท่านมีทรงมีอารมณ์ขันน่ะอืมก็ทำให้
เราก็คลายคลายความเกร็งด้วยใช่ๆเริ่ม
นักเรียนเริ่ม อยากที่จะ
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
ผ่อนคลายมากขึ้น
ผ่อนคลายและเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้น
ใช่แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการหลักๆอย่างเดียวพระองค์
อืม จริง ๆ ท่านไม่ใช่คนซีเรียส
ใช่ค่ะท่านท่านสอนสอดแทรกสอนการใช้ชีวิตด้วยการเหมือนแบบการปฏิบัติตัว
อืม
เหมือนท่านทรงสอน
เล่าเล่าตอนนั้นให้ฟังหน่อยสิฮะการใช้ชีวิตการปฏิบัติตัวที่ว่านี่ที่พูดถึงนี่มีมีอะไรบ้างครับ
ทรง อย่าง อย่างเวลาแบบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเวลาเราตามเสด็จเราก็จะถือหนังสือเล่มเล็กๆไว้จดในสิ่งที่ท่านสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านก็ทรงทอดพระเนตรเห็นท่านก็ทรงสอนว่าเวลาจดเนี่ยให้จดไว้เพื่อเตือนความทรงจำมิใช่จดไว้เพื่อท่องจำให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจดถ้าเราจดไปสักแต่ว่าจดแต่ไม่เข้าใจก็เท่านั้นนะคะ
เรื่องของการใช้ชีวิตล่ะครับ มีมีเรื่องอื่น ๆ อีกไหม นอกจากเรื่องที่พระองค์ทรงสอนเกี่ยวเรื่องของการจด และก็การเข้าใจ
น้ำผลไม้แท้ผสมชิ้นเนื้ออะโลเวรา ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก
เราไม่ต้องดูเนี่ยเรารู้ได้ว่าว่าที่นี่เละเละเละไอ้นี่ลามมาจากเมือง
เพชรบุรีเพคะ
เพชรบุรีเพคะ
แล้วเรื่องของการใช้ชีวิตล่ะครับ มีมีเรื่องอื่น ๆ อีกไหม นอกจากเรื่องที่พระองค์ทรงสอนเกี่ยวเรื่องของการจด และก็การเข้าใจในสิ่งที่จดไม่ใช่การท่องจำเหรอครับ
ใช่ ก็ ใช่ค่ะก็ทรงสอนด้วยว่าต้องตั้งใจเรียนต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าเราก็เอาความรู้เนี่ยที่เราเรียนมานำไปใช้พัฒนา
อืม
ชนบทหรือว่าให้เขาเรียกว่าอะไรนำไปบอกเขาไปชี้แนะเขาไม่ใช่ว่าไปสอนเขาเหมือนให้ความรู้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณแพรครับการที่คุณแพรได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าพระองค์แบบนั้นแล้วก็พระองค์ทรงสั่งสอน
ค่ะ
ทรงให้คำชี้แนะ
ค่ะ
ด้วยตัวของพระองค์เองเนี่ยครับคิดว่ามันได้อะไรกลับมาสู่คุณแพรบ้าง
ค่ะ เราเป็นเพียงเหมือนแบบประชาชนคนธรรมดาแต่ว่าวันนั้นเราได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่แล้วพระองค์ก็ทรงแบบไม่ถือพระองค์อะค่ะทรงแบบเมตตาแต่กับชนแบบประชาชนคนธรรมดามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เราก็รู้สึกประทับใจว่าเราได้รับโอกาสตรงนั้นแล้วเราก็ได้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
แหลมผักเบี้ยเพคะ ไม่ค่อยแหลมแล้วเพคะ น้ำซอเพคะ
ไม่เป็นไรตามซอกก็กลับมา
งั้นเราพักเรื่องของคุณแพรไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันแล้วเทปหน้าให้คุณแพรมาเล่าให้ฟังต่อกันแล้วกันว่าหลังจากที่มีโอกาสได้ไปรับคำสั่งสอนหรือว่าได้โอกาสเข้าเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบใกล้ชิดอย่างมากเนี่ยคุณแพรก็ได้แรงบันดาลใจในการที่จะมาใช้ชีวิตต่อเพื่อทำเพื่อคนอื่นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามได้ในเทปหน้านะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ต้องการจะเข้ามาแนะนำให้เราได้รู้จักกับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในทำดีที่พ่อทำรักพ่อภาคปฏิบัตินี่นะฮะก็สามารถแนะนำเข้ามาในที่อยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับผมคุณแพรด้วยนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเราเห็นว่าเราไปทำงานทั้งเสี่ยงทั้งเหนื่อยแต่มีพระองค์เนี่ยทำงานเสี่ยงแล้วก็เหนื่อยกว่าเรามากอะค่ะที่ที่ไม่มีใครมาถึงแต่ว่าพระองค์ท่านทรงไปถึงในทุกที่เหมือนอย่างคำที่พระองค์ทรงว่าแบบที่ของเราก็คือที่ที่อยู่ท่ามกลางประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าที่ไหนมีประชาชนก็คือที่ของพระองค์อะค่ะ
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ